วิปัสสนาหลังวิปัสสนูปกิเลส พอพ้นวิปัสสนูปกิเลสไปได้ นักวิปัสสนาก็จะเกิดปัญญาอย่างหนึ่ง เป็นปัญญาที่สำคัญมากทางวิปัสสนา คือความรู้ความสามารถในการแยกแยะได้ว่า อะไรคือทางพ้นทุกข์ปลอม หรือทางไปนิพพานปลอม อะไรคือทางพ้นทุกข์แท้ หรือทางไปนิพพานแท้ ความยินดีพอใจสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ต่างๆทางจิต รวมทั้งการหลงติดใจในความพอใจ ที่เกิดเวลาที่นักวิปัสสนาพบสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆทางจิต คือทางพ้นทุกข์ปลอม ไม่ใช่ทางไปนิพพานแท้ หากมองด้วยสายตาปุถุชนคนมีกิเลสหนาทั่วไป ความยินดีพอใจต่อสิ่งที่น่าวิเศษมหัศจรรย์ต่างๆทางจิต เป็นของดี ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะโดยทั่วไปแล้ว มนุษย์ทุกคนชอบเรื่องนี้อยู่แล้ว หากไม่มีสิ่งวิเศษน่ามหัศจรรย์ให้ผู้ปฏิบัติเห็น การปฏิบัติธรรมก็เป็นเรื่องที่จืดชืด และไม่มีชีวิตชีวา แต่อย่าลืมเป้าหมายที่แท้จริงของการเจริญวิปัสสนานั้น ไม่ใช่การหลงสยบยอม หรือหลงยินดีพอใจต่อปรากฏการณ์ทางจิตอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่คือการกำหนดรู้ กำหนดแยกซอย แยกกระจายชีวิตทั้งหมด จนกระทั่งเห็นตามที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็วางเฉยหรือปล่อยวาง ดังนั้นการหลงยินดีพอใจในความวิเศษวิโสต่างๆ ที่เกิดขึ้นทางจิตเวลาปฏิบัติ รวมทั้งการหลงยินดีพอใจในความยินดีพอใจกับตัวมันเอง จึงถือว่าเป็นกิเลส แม้จะเป็นกิเลสชั้นละเอียดที่สุด ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของนักวิปัสสนาแต่ละคน แต่ก็ถือว่าเป็นอันตรายที่ใหญ่หลวงต่อการปฏิบัติ เพราะมันขัดขวางไม่ให้นักวิปัสสนาก้าวขึ้นสู่วิปัสสนาญาณขั้นสูงได้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่อันตรายมากที่สุดสำหรับการหลงยินดีพอใจในความวิเศษวิโสต่างๆทางจิต คือวันที่สิ่งวิเศษมหัศจรรย์เหล่านี้เสื่อมไปจากจิตใจนักวิปัสสนา ซึ่งจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะสิ่งวิเศษวิโสต่างๆทางจิตเหล่านี้ยังขึ้นอยู่กับเงื่อนไขและเหตุปัจจัยต่างๆ มันจึงเป็นของไม่เที่ยงแท้ เสื่อมสลายและผุพังไปได้ วันนั้นนักวิปัสสนาก็จะไม่ต่างอะไรกับปุถุชนคนมีกิเลสหนาทั่วไป คือมีกิเลสเหมือนกัน เมื่อเป็นอย่างนี้ สิ่งที่นักวิปัสสนาเพียรพยายามและทุ่มเทเจริญวิปัสสนามาเป็นเวลาช้านาน ก็มีค่าเท่ากับคนที่ไม่ได้เจริญวิปัสสนาอะไรเลย ส่วนทางพ้นทุกข์ที่แท้จริง หรือทางไปนิพพานแท้ คือการไม่หลงยินดีพอใจต่อสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ต่างๆทางจิต รวมทั้งไม่หลงติดในความยินดีพอใจต่างๆในตัวมันเองด้วย นักวิปัสสนาผู้พ้นวิปัสสนูปกิเลสไปได้แล้ว จะพบกับความเปลี่ยนแปลงทางจิตที่ยิ่งใหญ่หลายอย่าง พระอาจารย์มหาสุภาชิโนรโส ขอนำมาสรุปเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายดังนี้ 1. ความสำคัญมั่นหมายตัวตนลดน้อยถอยลง ความมีตัวมีตนมักแสดงออกให้คนอื่นเห็นได้เด่นชัด เวลาที่มนุษย์ได้สิ่งที่ตนเองชอบและต้องการ เช่น เงินทอง ยศถาบรรดาศักดิ์ หรือลาภสักการะ เวลาได้สิ่งดังกล่าวข้างต้น ปุถุชนคนมีกิเลสหนา มักจะแสดงอาการลิงโลดใจ มีความรู้สึกว่าตนดีกว่าเก่งกว่าคนอื่น แต่นักวิปัสสนาผู้พ้นวิปัสสนูปกิเลส เมื่อได้สิ่งที่คนคิดว่าดีและวิเศษดังกล่าว ก็จะไม่แสดงอาการลิงโลดใจ หรือมีความสำคัญมั่นหมายว่าตนดีกว่าเก่งกว่าคนอื่น จิตเป็นเสถียร มีสติปัญญา รู้เท่าทันความเป็นจริง ไม่หลงระเริงไปกับของดีของวิเศษ เหมือนปุถุชนคนมีกิเลสหนา 2. ความมักใหญ่ทะเยอทะยานลดน้อยถอยลง ปุถุชนคนมีกิเลสหนามักจะดำเนินชีวิตไปตามอำนาจกิเลสตัณหา มีความอยาก ความทะเยอทะยานเกินความเป็นจริง แต่นักวิปัสสนาผู้พ้นจากวิปัสสนูปกิเลส จะดำเนินชีวิตด้วยอำนาจสติและปัญญา รู้เท่าทันสิ่งต่างๆตามเป็นจริง แก้ปัญหาชีวิตตามที่มันเป็นจริง ไม่ใช่ตามความอยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ หรือตามความคาดหวังต่างๆนานา 3. กล้าหาญไม่กลัวตาย ความตายเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับปุถุชนคนมีกิเลสหนาทั่วไป เพราะยังหลงติดอยู่กับความพอใจ ความเก่ง และความมีตัวมีตน แต่สำหรับนักวิปัสสนาผู้พ้นวิปัสสนูปกิเลส หามีความกลัวต่อความตาย เหมือนปุถุชนคนมีกิเลสหนาไม่ เพราะนักวิปัสสนาพ้นจากความยินดีพอใจทั้งปวงไปได้แล้ว ความยึดมั่นหวงแหนในชีวิตและร่างกายของนักวิปัสสนา จะมีเหมือนกับปุถุชนคนมีกิเลสหนาได้อย่างไร 4. อดทนอดกลั้นต่อสิ่งต่างๆ จิตใจปุถุชนคนมีกิเลสหนาทั่วไป มักจะขึ้นขึ้นลงลงไปตามเงื่อนไขและสถานการณ์ต่างๆ เช่น เวลาคนถูกนินทาว่าร้ายก็จะรู้สึกโกรธ รู้สึกเสียใจ เวลาถูกคนยกย่องสรรเสริญ จิตใจก็จะฟูขึ้นจนหลงละเลง สติและปัญญาของปุถุชนคนมีกิเลสหนา จึงไม่แน่ไม่นอน ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขและสถานการณ์ต่างๆ การตัดสินใจทำสิ่งต่างๆ จึงผิดบ้างถูกบ้าง แต่นักวิปัสสนาผู้พ้นวิปัสสนูปกิเลสแล้ว จิตใจเป็นเสถียรและมั่นคงต่ออารมณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าสถานการณ์และเงื่อนไขในชีวิตจะเป็นแบบไหน ก็อดทนและปรับตัวได้ มีสติปัญญารู้เท่าทันสถานการณ์ต่างๆอยู่เสมอ 6. ประกอบแต่สัมมาชีพ ปุถุชนคนมีกิเลสหนาทั่วไปมักทำทุกทางเพื่อให้ตนเองได้ในสิ่งที่ปรารถนาและต้องการ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถา แม้สิ่งนั้นๆจะไม่ถูกต้องชอบธรรม และตนเองจะได้รับผลกรรมชั่วนั้นในภายหลังก็ตาม แต่นักวิปัสสนาผู้พ้นวิปัสสนูปกิเลส ไม่ทำสิ่งต่างๆตามอำนาจกิเลสเหล่านี้ ความทะเยอทะยานเกินความจริงหรือตัณหา ความลุ่มหลงว่าตนดีวิเศษกว่าคนอื่นหรือมานะ และความสำคัญมั่นหมายตัวตนหรือเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง หรือทิฏฐิ แต่นักวิปัสสนาจะทำสิ่งต่างๆด้วยอำนาจของสติและปัญญา มีความเชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมเป็นที่ตั้ง นักวิปัสสนาจึงประกอบแต่สัมมาชีพ อาชีพที่ไม่เบียดเบียนตนเองและคนอื่น 5. มั่นคงในทางปฏิบัติ นักวิปัสสนาที่ยังไม่พ้นวิปัสสนูปกิเลส ยังถูกความยินดีพอใจต่อสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ต่างๆทางจิตครอบงำเอาไว้ สติปัญญาจึงยังไม่เป็นอัตโนมัติ ยังไม่เป็นอิสระและปลอดโปร่งจากอารมณ์ต่างๆอย่างเต็มที่ จึงไม่เห็นชีวิตหรือรูปและนามทั้งปวงตามที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ อย่างชัดแจ้งและแดงแจ๋ 100% แต่นักวิปัสสนาที่พ้นวิปัสสนูปกิเลสแล้ว ไม่หลงติดในมายากลของความดีและความวิเศษต่างๆอีกต่อไป สติและปัญญาจึงเป็นอัตโนมัติ อิสระปลอดโปร่งอย่างเต็มกำลัง ความเพียรทางการปฏิบัติต่อเนื่อง ครูบาอาจารย์ไม่ต้องคอยบอกคอยสอน หรือกระตุ้นเตือนอีกต่อไป หากเรียกทางปฏิบัติ คือนักวิปัสสนาเป็นที่พึ่งของตนได้ บรรลุนิติภาวะทางธรรม มีสติและปัญญาเอาตัวรอดจากกิเลสต่างๆ ที่เข้ามาในรูปของความดีและความวิเศษต่างๆได้ อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับนักวิปัสสนาผู้พ้นวิปัสสนูปกิเลสได้แล้ว คือทางเดินเข้าไปสู่โลกของพระอริยบุคคล หรือทางพ้นไปเสียจากวงจรการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอย่างถาวร จะไม่ขรุขระและลุ่มลุ่มดอนดอน เหมือนช่วงที่ติดอยู่ในวิปัสสนูปกิเลสอีกต่อไป แต่จะเป็นทางที่ราบลื่น ราบเรียบเหมือนโรยด้วยดอกกุหลาบ จิตใจนักวิปัสสนาจะมุ่งมั่นและแน่วแน่ต่อสิ่งที่ไม่เกิด ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย หรือที่เรียกว่านิพพาน อย่างไม่ลังเลและสงสัยอีกต่อไป ขอน้อมกราบขอบพระคุณ พระอาจารย์มหาสุภาชิโนรโส แห่งวัดภูถ้ำพระอัศวเหมาราม ที่ทรงอนุญาตให้นำบทธรรมนี้เผยแผ่เป็นธรรมทาน สาธุ